คนดังหมดเลย
คนดัง
บักกันนั่นแหละบักเสือแล้วก็
คนดังครับนี่
ชัดคนดัง
คนดังครับ หาบ้านแห บ้านแหมาปิ้ง เกี่ยวเข่าครับ
แหหนึ่งอยู่ในเข่งแหหนึ่งอยู่ใน
ไปแม่เบิ้งมือนี่ครับมือบ้านแห หาบ่ได้อาสาบ้านแห ไป ไปบ้านแหกัน บ้านป่ามาปิ้ง
รถมันมาเลี้ยงแหหลายอยู่จ้ะ
รถไป
แหมันบ่เลิก
น้ำมันเลิกว่ะ ไม่บ่อยากบ้าน
บ่ได้หัวเข่านี่
เออบ่อยากบ้านเพี้ย
เอาดูครับผม
มากินแล้วมันตื่น
เกี่ยวเข่าว่านแห เบิ่งเซียนว่านแห <laughs> กินเขา ได้กินข้าวเที่ยงเนี่ยนะ ได้ปะเนาะ บ้านหัวอาหารยังมาว่ากินอยู่ มันตื่นเสียงรถเด้อ ตื่นเสียงรถมาว่ากินหัวอาหารเลยครับนี่บ้านหัวอาหารลงไป นั่นกินอยู่กินอยู่ อ๋อ บ้านแหอยู่กระท่อมน้อยคอยฮักครับนี่ กระท่อมน้อยคอยรักลุงหนอมครับป๋าหนอมครับสวนเกษตรกระทรวงประสานครับป๋าหนอมนี่มีหน่อไม้ หน่อไม้หวานหน่อไม้ฝรั่ง บกพริกโอ้มีผักครบทุกอย่างครับผลหมอกผลหมากรากไม้ ครับนี่ก็เรื่องงานย่อมดีครับเพิ่นมาเกี่ยวเข่าดอครับ เกี่ยวเข่าเบาของเพิ่น เกี่ยวข้าวเบานี่ก็คือนี่ ปลาก็มีครับนี่เพิ่นก็ เอา แหมาว่านปลาครับกินข้าวเที่ยง เนาะปิ้งปลา อืม นี่กำลังเฮ็ดแหอยู่ครับ ลูกมันเข่าดังแหห่างมันลูกมันมาเข่าดังสิล่ะครับ ก็ต้องมายอมานั่นเอา เออ พูน กับบรรยากาศเย็นๆอยู่ทุ่งนาครับ อ่ะ เบิ่งกันครับสิได้จักตัว เอา เบิ่งกันครับ พี่น้อง วังประโอน หนึ่งสองสาม จ้าโบย โอ้เด็ดออกแล้วครับปลาโดดออกแล้ว โดดออกแล้ว โอ้ยได้ปะ นี่ไม่ป่ะล่ะ นี่ไม่ป่ะ เออเอานี่
ไม่หรอกไม่
สิได้ป่ะ อ๋อ ตำตึกตำตึกบ่มีปลาข้าวอ่ะ เขาเผาดีแล้วแหลุงหนอม คุณนะครับได้แล้วครับได้ครับเห็นแล้วตัวหนึ่ง แล้วตัวหนึ่งครับไปแล้วได้แล้วปลาตะเพียนตัวน่ะ เออ คุณครับโอ้จักตัวน่ะหนึ่งสองสามสี่ปลานิ้นก็มี โอ้ได้อยู่ครับนี่นี่
ห้างแหห้างแห
เอาเอาคูมาใส่แป้งมาใส่นั่นน่ะ
หอยก้อนจะรัก
โอ้ ได้แป้ง กระป๋องกับแป้งกับคู อ้าว
หากินข้างนี้
โอ้หากินซะนี่ก็ได้เนาะโอ้
บ่ต้องไปลงแม่น้ำใหญ่เขา
ปลาตะเพียนย่าง เฮ็ดปลาสมนี่ยังทำนี่พอดีเลยครับปลาสม
โอ้โห
สมปลา
ที่บ้านให้คนขาย ที่บ้านให้คนขายเลยนี่พูดนี่ เขาสั่งหลาย
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปนั่นเนาะ กินแจว อืม
พักพัก
เอามันตัวใหญ่ดีเลยเนี่ยเนาะ โอ้ตกอีเหลีย
วาสนา
ลักษณะมันดีเลยตกน้ำขึ้น
มันบ่ดีดอกมันบ่รอดดอกปีนี่ ครับมันแพ้แล้ว
อ๋อ
ตกอีกดอก ไม่มันก็ย่างเกลือใส่เกลือ เกลือเกลือ น้ำใส่ล่างก็เพิ่น โอ้ตัวนี้อ้วนที่ไหนจอด เขาสั่งหลายคนอยู่ไม่ได้ไป
โอ้ได้จักตัวครับนี่ อ่าหก
น้ำใส่รถไปถือเขาโลกกันนะ
หกตัวครับ ปลาตะเพียน
เปิดน้ำใส่แล้วน้ำใส่
ได้ย่างปิ้ง
สูบปลาขาวบ่ได้ ขาดขาดเดี๋ยวไปมันจะไปไปอย่างนี้
โอ้ มาเด้อกินปิ้งปลา
เข้าไป
ผู้ซอยไม่ออกไปแล้วผู้ซอย
ที่จะไปกับครับนะเราที่ครับ
ไปก่อน
ไปเป็นนิดหรือ
ผู้ซอยพ่อไปมาดอกมัน
ช่วยผมลองครับบอก
อู้ปลาบ่อนเนี่ย
ไปตองกายด้วย
ฟอดขึ้นที่สอง
ถอยมาอย่างต่อ
ใส่มาเอาเข่าจ้ะ ไปปิ้งปลาครับพี่น้อง ปิ้งปลา อืม
น่ะ ถ้าเอาเหล็กย่างมาหรือหาขาตั้งอยู่
คิดว่ากันพากันแล้วเตี้ยล่ะแล้วเตี้ยเด้อล่ะ
อืม
เฮ็ดไม่เสียบก็แล้วเตี้ยเฮ็ดย่างเล็กก็แล้วเตี้ย
นี่แหละ
อืมเนี่ยไม่ไพ่เต็มอยู่ไหม อืม
อัน จริงๆออกก่อน
แล้วมาเทียบอ่ะ นี่ถ้าปลาตะเพียน
โอ้ย ก็ไป
เฮ็ดหีบก็ได้ตัว
โอ้ยเป็นกลางเลย
ประมาณทำนี่แหละเดี๋ยวเขาก็เสียทางเดี๋ยวไป สูตรมันนั่นมันเหลือกิ้งไว้มันก็ขัน เหลือ
เฮ็ดนี่วิชาลูกเสือ
เออตำบ่ตำพูดที ระวังจะจะฟ้อง
เอา ยังละ
เหยียบไปแล้วเนี่ย
เขียนเจ้
เต็มแล้ววะ เราเบิ่งเขา โอ้ยผู้ว่าสิมา บ่ได้เอากล้องเขาไปนำ กล้องเขาคนเจียวมาย่างปลาเนี่ย ฮะ ตรงสุดเลย
ไปครับคนมันหนวดถึงเมย์
โอ้
เอา หาคอติเนี่ย อืม ไฟกำลัง ไงครับ
ปลากำลังมันก้อยย่าง
ก็ครับหัวมันต้มมัน ใส่สีมันเป็นยังไง
อ๋อ
กับมาต้นสดต้นสดน้ำดิ
บอกว่าเขาตัวเนี่ยมันสูงคักตัวเนี่ย
แล้วลงเอ๊ะมีดลายมีดอยู่แล้ว
การประจรสูง
โอ้ปานนี้ไปว่าอยู่สาเลยแต่มัน
ผู้น้อย เอาพลาสติกให้มันใหม่ไปก่อน ติดพออยู่
เอาแล้ว ตัดดอกก็ได้ตัดดอก
เรื่องเกลือทา
ทีมงานกวินหน่อยร้อยล้าน
โดนแบบได้ ฮ้อน
อันนี้กระบิดหน่อยรถไถไปเลยเพราะเป็นรถเที่ยวนี่เลย
เอออันนี้รถไถอันบ่
รถไถ
รถเกี่ยวกับอีกคนละทีมงานเด้อ
ทีมงานเดียวกันแหละแต่กระบิดหน่อย
กับวินน้อย
อันนั้นเขารถเที่ยวนี่รถไถ สูงกดยอดเด้อว่าป่าสิเป็นไง อีกลักนึงเห็นไหม
อืม
เอาจน เขาจำไปเลย เออเอาตั้งหมดแล้ว
แล้วบอก <laughs> จะมาเลย เอา
เขาอยากไปหาพ่อเขาจะฟ้องเงินฟ้องเงิน
อืม เอาเกียร์เบิดแล้วแต่ใส่แล้วแต่
ไปแล้วเอียบไปแล้วนั่นนะ
มันตายก่อน
มันละเดี๋ยวมันก็
อืม
ขี่โดดลง
ดูไฟเหรอหลายๆเป็นท่านนะ ไม่
เป็นทานแล้ว
ไม่ทำไมเป็นท่าน
เอาดังไว้ข้าง เขาเอาใจด้วย
ไม่แล้ว
อันนี้นะ
ไม่อยากตายอ่ะ
โอ้ยงดครับ แต่คนเขาก็ขาตัวมันวะ แต่คนเขาก็ขา
คนขายหยังคนขายของ
ขาว่าตายขาเนี่ยขาตาย
อืม
ขาเราของนี่สิรีบหน่อยว่าตาย
ของตายขาหงไว้ไว้
เอาอีกเอาอีก
ของแต่ของอยู่
เอาอีกเอาอีก
หมอบเลยเนี่ย
ที่ยังวะอยู่อะไรกระจอกแค่อยู่ของตายวันนี้
พันจอยครับลุงจอยย่างเองเลยครับนี่ นั่น
เห็นหมดยังไงไฟนั่น
เบิดก่อนตาบ่สุกซ้ำสิไฟเบิดแล้วมาหาทานมาอีกเด้ <laughs> อ๋อ นี่พันครับนี่พันจอย จอย ย่างปลาตะเพียน ก้างหลาย แล้วปลานิ้นขึ้นมาเนาะปลานิ้นเบิดแล้วบ่
ผู้ใดว่าเราปลานี้มารู้สึกกับปลาเพี้ยนปลานี้หลายเมื่อวาน กลางหลาย ไปบ้านไหม
เลือกก้างหลายดิกินตัวเองหรอก
ของพอพอประสันว่าบอกเฮ้ยว่าสิล่ามเอาอยู่
ของคน เบิ่งมั่งเลยแม่นบอก
ตรงพอพอแบบนี้
โอ้ปลานิ้นตัวเดียวปลานิ้นหน่อยตัวเดียว
ล่างเนอะ
นี่โอ้ปลาตกแล้วโอ้ย
เอาโอ้ขาปลา ใส่แมงไปรถมันติดดินดอก หนังมันดอก ระวังกลาง
ครับกินข้าวอยู่ทุ่งนาเนี่ยมาปิ้งปลากินครับบรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับลมเย็นลมเย็นเย็นครับนี่ ลมเย็นดี กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ครับ
ใจมือไฟ
เกี่ยวข้าวอยู่
ไฟลุกเลยเป็นลูกหอด
คุยท่านน่ะ
ครับผมติดตามคลิปใหม่ครับผม